500 เมตร เลี้ยวซ้าย
500 เมตรเลี้ยวซ้าย
จะไปเจดีย์ยุทธหัตถีนะครับ ดอนเจดีย์เคยมีจริงหรือไม่และอยู่ที่ไหนอยุธยาสุพรรณบุรีหรือว่าเมืองกาญ นำเสนอคลิปไปพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อยากจะมาเล่าภาพสรุปให้ฟัง สำหรับในอยุธยาเนี่ยเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับก็คือจดหมายเหตุของวันวลิต ในแง่ของเอกสารอีกอันนึงนะครับก็คือหมอแกมเฟอร์ที่พูดถึงเจดีย์ที่กษัตริย์ ของอยุธยาเนี่ย รบชนะแล้วก็สร้างเป็นเจดีย์แล้วท่านก็สเก็ตมาก็เป็นรูปของเจดีย์ย่อมุมคล้ายๆกับที่วัดภูเขาทอง ส่วนในแง่ของศิลปกรรม ก็พบว่าลักษณะศิลปกรรมของเจดีย์วัดภูเขาทองเป็นเจดีย์ย่อมุมนะครับ ก็ถือว่าสอดคล้องกับแผ่นดินของพระนเรศ คือ พระศรีสุริโยไทยเนี่ยก็มีเจดีย์องค์หนึ่งส่วนเจดีย์วัดภูเขาทองมันเหมือนกับเป็นรุ่นต่อมาซึ่งรุ่นต่อมาเนี้ยมันก็ดูเป็นรุ่นก่อน เจดีย์ย่อมุมไม้12ที่วัดชัยวัฒนารามซึ่งสร้างหลังจากพระนเรศมันอยู่ตรงกลางพอดีเพราะฉะนั้นมันก็มีความสอดคล้องต้องกันในแง่ของพัฒนาการศิลปกรรมนะครับว่าเจดีย์ย่อมุมไม้12ที่วัดภูเขาทองเนี่ยมันจะพอร่วมสมัยกันกับแผ่นดินพระนเรศได้ แต่ว่าที่จริงต้องดูที่ เจดีย์รายนะครับคือดูที่เจดีย์ประธานไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันมีการบูรณะในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แต่ว่าเจดีย์ราย4องค์ที่อยู่หน้าวัดอ่ะอันเนี้ยคือใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณารูปแบบศิลปกรรมได้เลย นอกจากนี้ยังมีในแง่ของที่กรมศิลป์เข้าไปขุดค้นนะครับสำรวจก็พบว่า คือเจดีย์รายที่เห็นเนี่ยมันเป็นยุคที่มันบูรณะภายหลังจากแรกสร้างซึ่งในพงศาวดารน่ะฉบับพันจันทนุมาตนะครับระบุว่าแรกสร้างในสมัยพระราเมศวรแล้วมันก็จะเหมือนกับมีระเบียงคดและมีพระปรางเพราะฉะนั้นคราวที่มัน บูรณะครอบทับตัวพระปรางแล้วก็สร้างเป็นพระอุโบสถและเจดีย์รายที่อยู่ข้างหน้า4องค์เนี่ยมันก็ดูลงตัวนะครับถ้าจะบอกว่ามันสร้างในช่วงแผ่นดินพระนเรศ ถัดไปก็คือที่สุพรรณ ในแง่ของเอกสารที่สุพรรณก็จะมีฉบับพันจันทนุมาตร ที่เล่าถึงการยกทัพ ขึ้นไปที่อ่างทองป่าโมกก่อน จากนั้นก็ทรงนิมิตนะครับแล้วก็เห็นพระธาตุเสด็จ ท่านก็เลยยกทัพไปตั้งทัพที่หนองสาหร่าย ซึ่งเชื่อกันว่าอยู่ที่สุพรรณ ปกติว่าโดยหลักการเนี่ย การยกทัพมันก็ต้องยกทัพไปยันข้าศึกที่เมืองกาญใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าดูจากพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเนี่ยมันจะยกขึ้นเหนือไปก่อน เพราะฉะนั้นการที่มันยกทัพไปต่อที่หนองสาหร่ายสุพรรณบุรีเนี่ยมันก็สอดคล้อง กับแผนที่และก็ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ส่วนในแง่ศิลปกรรมนะครับเจดีย์องค์นี้มันเหลือแต่ฐาน ประมาณ16เมตรขึ้นไปก็ถือว่าเป็นเจดีย์ขนาดกลางนะ มันเป็นฐานแท่นคือมีบัวคว่ำใหญ่ แล้วก็มีบัวหงาย เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ก้อน ก็เป็นฐานแท่นที่ ร่วมสมัยกับแผ่นดินพระนเรศได้อยู่นะครับเห็นได้จากเป็นฐานแท่นที่สอดรับกับ วัดวรเชษฐ์วัดวรเชษฐารามวัดภูเขาทองรวมถึงเป็นแบบแผนที่มีมาตั้งแต่ในสมัยพิษณุโลกสุโขทัย เพราะฉะนั้นโดยรวมทั้งในแง่ของหลักฐานเอกสารแล้วก็ร่องรอยศิลปกรรมก็ถือว่าฟังขึ้น ถัดไปอันดับที่3ก็คือที่กาญจนบุรีนะครับ ที่กาญจนบุรีเนี่ย ในแง่ของเอกสารเนี่ย มันก็พอที่จะ อธิบายได้อยู่บ้าง ยกตัวอย่างฉบับหลวงประเสริฐเนี่ยก็ไม่ได้กล่าวรายละเอียดมากนักนะครับว่ายกทัพไปทางไหน ที่มันกล่าวรายละเอียดว่ามันยกทัพขึ้นไปทางป่าโมกก่อนจริงๆเนี่ยก็มีฉบับพันจันทมาศนี่แหละ คราวนี้ถ้าเราตัดฉบับนี้ออกไปเนี่ย แล้วเราอาศัยว่าในหลักการเนี่ยการยกทัพก็ต้องยกทัพไปยันข้าศึก นะครับณจุดที่ข้าศึกเนี่ยออกมา ซึ่งก็คือบริเวณบ้านพังตรุ ก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ตรงกับเอกสารโดยตรง แต่ว่ามันสามารถที่จะให้คำอธิบายได้นะครับคืออนุโลมได้พูดง่ายๆส่วนในแง่ของรูปแบบศิลปกรรม ก็ถือว่าสอดคล้องนะครับเจดีย์องค์เล็กที่เราเห็นอยู่ที่ดอนเจดีย์กาญจนบุรีนั่นน่ะในแง่ของรูปแบบก็ถือว่าอยู่ในช่วงสมัยแผ่นดินพระนเรศได้อยู่เหมือนกัน คือเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาองค์เล็กหน่อยแต่มันยืดคอสูง แล้วก็มีช่องจรนำสี่ทิศ คล้ายๆกับมันมีแบบแผนของมอญพม่าอยู่บ้างเหมือนกับไม่ใช่ช่างอยุธยาโดยตรง แล้วก็ในละแวกนั้นยังมีวัดอีกหลายๆแห่งที่เหมือนกับสร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ 22 23 ประกอบอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาวุธมีกะโหลกช้างแล้วก็มีกระดูกของร่องรอยผู้เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย โดยรวมของอยุธยานะครับในแง่ของเอกสารมันจะเป็นจดหมายเหตุวันวลิต ในแง่เอกสารอีกอันนึงนะครับก็คือเอกสารของหมอแกมเฟอร์ ในแง่ของหลักฐานมันจะเป็นวัดภูเขาทองที่เป็นเจดีย์ย่อมุม ส่วนที่สุพรรณบุรีนะครับหลักฐานที่เป็นเอกสารเนี่ยก็คือพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเป็นหลัก ร่องรอยของศิลปกรรมเนี่ยก็คือที่ดอนเจดีย์จะมีฐานแท่น คล้ายกับเป็นเจดีย์ย่อมุมหรือไม่ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังการ่วมสมัยกับแผ่นดินพระนเรศ ที่กาญจนบุรีนะครับ ในแง่ของ หลักฐานที่เป็นเอกสารเนี่ยเรียกว่าเป็นการตีความโดยรวมๆแล้วกันไม่ได้ระบุเล่มใดเล่มหนึ่ง แต่ว่ามันเด่นที่หลักการว่ามันน่าจะอยู่ในจุดที่ทัพอยุธยาเนี่ยยกมาชนมารับศึก กับทัพของพระมหาอุปราช ส่วนในแง่ของร่องรอยศิลปกรรมนะครับก็จะเป็นเจดีย์องค์ที่อยู่ที่ดอนเจดีย์แล้วก็วัดที่อยู่โดยรอบ รวมถึงกระดูกช้างกระดูกคนที่อยู่ในละแวกนั้นแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันกระจายอยู่ในพื้นที่เหมือนกับว่ามีการรบ ทั้ง3แห่งเนี่ยนะครับอยุธยาสุพรรณกาญจนบุรีปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเชื่อแตกต่างกันไปทั้ง3พื้นที่ ผมเองก็ขอเปิดกว้างแล้วกันนะครับเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ให้แสดงความเห็นแล้วก็ให้คนรุ่นหลังนะครับได้ลองสืบค้นต่อไป แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยประการแรกผมมองว่าการรบในสมัยแผ่นดินพระนเรศมันมีหลายครั้งเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางครั้งที่มันอยู่ที่เมืองกาญบางครั้งมันอาจจะอยู่ที่อยุธยาหรือว่าอยู่ที่สุพรรณก็เป็นไปได้การทำยุทธหัตถีหรือว่าการชนช้างแน่นอนมันต้องมีครั้งใดครั้งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เราไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนแต่ว่าในมุมของผมเนี่ย เรื่องชนช้างมันไม่ได้มาแบบกลบความสำคัญของผู้ที่เสียชีวิตในหลายๆครั้งคือชนช้างก็เป็นเหตุการณ์ที่มันมีแค่ครั้งเดียวก็จริงแต่ว่ากว่าที่จะแบบ ได้เอกราชมาเนี่ย มันก็ต้องรบหลายครั้งแล้วก็หลังจากชนช้างเนี่ยมันก็ต้องมีการรบต่อไปอีกผมมองว่า ทุกเหตุการณ์มันสำคัญพอๆกัน เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าทั้ง3ที่มันมีความสำคัญนั่นเอง คือถ้าทำความเข้าใจแบบนี้ก็จะรู้สึกว่า ทั้ง3ที่มันมีความสำคัญเสมอกัน